ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม พื้นที่ข้อมูลจัดเก็บตัวเครื่องนะฮะให้มันมีพื้นที่จัดเก็บให้มากกว่าเดิมนะฮะ ก็มาดูวิธีกันนะฮะ นี่ผมก็จะมาเข้ามาเช็คในไฟล์ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ อันนี้พื้นที่จัดเก็บ ข้อมูลของผมมันก็จะเหลือ 800 เมกะไบต์นะฮะ อันนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มกันนะครับให้เรากดเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ แล้วไปเลือกการตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะ แล้วไปเลือกแอปพลิเคชันนะฮะ เลือกที่ติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการล้างแคชนะฮะก็คือมันจะเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัวเครื่องให้นะฮะ ก็ไปดูของ แอปพลิเคชันเป็นของ Facebook ก่อนนะฮะ อันนี้ครับก็มาเลือกที่เก็บข้อมูลนะฮะ ก็ทำการล้างแคชนะฮะ ข้อมูลของในเฟซจะไม่หายนะ เป็นเหมือนเป็นการล้างข้อมูลแคชนะฮะ ทุกอย่างก็จะกลับมาปกตินะฮะ นี่ผมยกตัวอย่างนะฮะเมื่อกี้ของผม ที่เก็บข้อมูลยังเหลือแค่ประมาณ800เมกะไบต์นะฮะ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูตัวอย่างก็คือ อยู่2แอปนะฮะอย่างเช่น LINE กับ Facebook นะฮะ คืออันไหนที่ว่ามันมีการจัดเก็บเยอะๆเงี้ยฮะอย่างเป็น Messenger อะไรพวกนี้ฮะ อันนี้ก็เลือก LINE นะฮะ ของใครแบบพื้นที่ข้อมูลเยอะๆเงี้ยฮะก็ทำการล้างข้อมูลแค่นะฮะ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ดู3อันนะฮะก็อันนี้จะเป็น Messenger นะฮะ คอยดูฮะแล้วทีเนี้ยเราจะเหลือพื้นที่จัดเก็บข้อมูลในตัวเครื่องอ่ะจะค่อนข้างเยอะ อย่างของใครแบบโหลดแอปไม่ได้แล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ นี่ก็จะเป็นเกมฮะ นี่ของลูกนะฮะ ก็ทำอย่างเงี้ยครับ อันไหน ที่เราไม่ได้ใช้เราก็ลบออกนะฮะมันก็จะทำการเพิ่มพื้นที่ข้อมูลให้เรานะ แล้วก็ไปดู วิธีต่อไปนะฮะ แล้วเราไปที่แรมและพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะฮะ อันนี้ก็ล้างข้อมูลพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะฮะ เรามาดูกันครับว่าทีเนี้ยของเรามันจะเพิ่มพื้นที่ ได้มากน้อยเพียงใดนะฮะ นี้เราก็จะเห็นชัดเจนนะฮะ เมื่อกี้ของเราเหลือแค่ประมาณ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายในโทรศัพท์นะฮะเหลือประมาณ 800 เมกะไบต์นะฮะ นี้พื้นที่ของเราก็จะเหลือ 1.24 จิกะไบต์นะฮะทำการล้างนะครับ นี่ก็เพิ่มเห็นชัดเจนนะฮะ จาก 800 นะฮะ จาก 800 MB เราไปดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับ พื้นที่จัดเก็บข้างในฮะ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะฮะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น1จิกนะฮะ ก็ลองทำตามดูนะครับ ก็วิธีนี้ หลายๆคนก็อาจจะช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ว่ามีข้อมูลน้อยๆแบบว่า ความจำเครื่องเต็มเนี้ยเต็มง่าย แล้วก็ทำการลบล้างแคชนะฮะ ลองทำดูนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการลบแคชนะฮะ แล้วทีนี้ บางคนหลายๆคนอาจจะคิดว่า Facebook เราโดนลบทิ้งไปหรือเปล่า ไม่ได้โดนลบทิ้งนะ มันเป็นการลบล้างข้อมูลไฟล์ขยะ แคชต่างๆนะฮะ ก็อย่างเราเข้า Facebook นะ ก็ดูนะฮะ ก็เพียงแค่ใส่ชื่อนะฮะ แค่นั้นเองนะฮะ เนี่ยก็คือเข้าสู่ระบบได้ปกตินะฮะ คือมันเป็นการล้างข้อมูลไฟล์ขยะเบื้องต้นนะฮะ ไม่ได้เป็นการลบแอปนะฮะ อันนี้ก็คืออย่าเข้าใจผิดนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราลบแคชไปปุ๊บ Facebook ก็คือจะหาย อันนี้ผมไม่ได้ติดตั้ง Facebook นะฮะ นี่เป็นการเข้าล็อกอินนะฮะ มันจะลบเป็นพวกไฟล์ขยะอะไรเงี้ยฮะ เบื้องต้นไป เครื่องผมมันช้านิดนึงนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ เราก็เข้า Facebook อะไรได้ปกตินะฮะ อย่างเราลบแคชอันไหนไปครับ เราก็ทำการล็อกอินเข้าไปนะฮะ เนี่ยก็คือเข้าได้อะไรได้ปกตินะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่รับชมครับ